ต่อไปเชิญคุณศรีนวล ตามด้วยท่านนพพลเหลืองทองนารานะครับเชิญครับ
กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพข้าเจ้านางสาวศรีนวลบุญลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต8พรรคภูมิใจไทยเจ้า ข้าเจ้าลงพื้นที่ได้รับหนังสือ จาก นายพงษ์ ศักดิ์กระจ่างกิจเงินทวีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ซึกพร้อมกับนายมนตรีแซ่เหอผู้ใหญ่บ้านหมู่1บ้านป่างอูงนะเจ้า เรื่องขอติดตามจัดตั้งหมู่บ้านบ้านใหม่นะเจ้าปัจจุบันนี้เขตพื้นที่ตำบลแม่ซึกมี17หมู่บ้านโดยเฉพาะหมู่1บ้านป่างอูงสำรวจเมื่อเดือนเมษายน2565มีจำนวน511ครัวเรือน รวมประชากร 2,702 คนแยกชาย 1,401 คนหญิง 1,301 คนดังนั้นผู้ใหญ่บ้าน ได้จัดประชุมประชาคมมีมติเป็นเอกฉันท์ ส่งเรื่องต่อไปยัง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ซึกนะเจ้าขอจัดตั้งหมู่บ้านใหม่ขอเป็นหมู่ที่18บ้านปางอูงใหม่ตำบลแม่ซึกจังหวัดเชียงใหม่ส่งเอกสารผ่านไปยังอำเภอและผ่านไปยังจังหวัดตอนนี้เอกสารส่งมายังกระทรวงมหาดไทย ดังนั้นนะเจ้าข้าเจ้าในนามตัวแทน พี่น้องประชาชนขอเรียนฝากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปยังกระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านใหม่ปางอูงหมู่ที่18ตำบลแม่ซึก จังหวัดเชียงใหม่ตัวนะเจ้าเรื่องที่2หมู่6บ้านสีแดนเมืองอำเภอดอยหล่อ มีปัญหาความเดือดร้อนเรื่องถนนนะเจ้าสัญจรโคนพืชผักทางด้านการเกษตร แคบเป็นหลุมเป็นบ่อขอแก้ไข ให้กับประชาชนด้วย เรื่องที่3คลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรตื้นเขินนะเจ้าทำให้น้ำไหลไปข้างหน้าไม่ได้จึงขอกรมชลประทานเร่งขุดลอก คลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรหมู่6บ้านสีแดนเมือง ตำบลยางคามอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ โดยแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้กับประชาชนในครั้งนี้ตัวนะเจ้าขอกราบขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณครับ